มอบน้ำใจให้แก่ผู้ยากไร้ตามแนวชายแดน กองกำลังสุรนารีได้สนับสนุนชุดช่างในการเข้าดำเนินการก่อสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้มาแล้วหลายครอบครัวสำหรับในครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จในการช่วยเหลือ โดยเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2564 พลตรี อดุลย์ บุญธรรมเจริญ ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีเป็นประธานในพิธีส่งมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้ โดยได้มอบให้กับนายแห้ง ชุมบัณฑิต ตามโครงการกองทัพบกสร้างบ้านทั่วไทยถวายเป็นพระราชกุศล ณ บ้านโรงเลื่อย หมู่ที่ 6 ตำบลละหานทราย อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ โดยนายแห้ง ชุมบัณฑิต และภรรยานั้นมีรายได้หลักในการเลี้ยงชีพด้วยเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และงานรับจ้างทั่วไป โดยสภาพบ้านหลังเก่าทรุดโทรมเป็นอย่างมาก ไม่มีความปลอดภัยในการพักอาศัย ควรได้รับการช่วยเหลือสำหรับในโครงการนี้หน่วยได้ดำเนินการมาแล้วอย่างต่อเนื่องในหลายครอบครัว เป็นการช่วยเหลือผู้ยากไร้ในพื้นที่ตามแนวชายแดน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น โดยใช้งบประมาณในการก่อสร้างจากการสนับสนุนทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไปในการช่วยเหลือประชาชน